ใช่ครับ
ค่ะทำไมล่ะคะเราอยากเห็น
เออทำไมไม่ไม่ไม่ต่อครับทรานส์ฟอร์เมอร์เขายังทำไปสิบเจ็ดสิบภาคอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบผมรู้เรื่องเลย
หลายๆมุมเออ
เออเออเออ
เราเล่นเรา
เออก็เอาง่ายๆเลยครับ
ครับ
เหนื่อยแล้วครับ
โอ้โห
อ๋อเหนื่อย
คือมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องความความอิ่มตัวของทีมงานด้วยอะไรเงี้ยเราทำงานกันมานานแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากไปลองทำโปรเจกต์อื่นๆใหม่ๆบ้างแล้วอะไรเงี้ยครับคิดว่าน่าจะไปสร้างอะไรในทิศทางอื่นๆบ้าง
ครับ ครับ อ่า
ก็ก็เลยขออยากจะจบมันในวันที่เรารู้สึกว่าจบแล้วสวยที่สุดอะไรเงี้ยครับ
ครับพี่ปิง
ก็เลยรู้สึกว่าซีซั่นสามเป็นซีซั่นที่
ลงตัวเนาะ
ที่ลงตัวที่สุดแล้วแหละเหมาะเหมาะแก่การที่สุดแล้วที่จะจบมันในปีนี้อะไรเงี้ยครับ
ครับผม ทุกอย่างมันก็มีรอบเวลาของมันนะครับพี่ปิงเนาะถามถึงดุดดิวก็แล้วกันครับวันนี้เนี่ยดาวกับก้อยกลายเป็นคนที่มีชีวิตขึ้นมาเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ
มีชีวิตอยู่ในใจหลายๆคนก็คาดหวังกับหนังสือเล่มนี้ชีวิตของพวกเธอทั้งสองแค่ไหนครับ
คือเมื่อวานเมื่อวานได้อ่าน อ่านอ่านทวิตเตอร์ครับ แล้วก็เห็นแฮชแท็กเกี่ยวก้อยเนี่ย
ครับ
รู้สึกหายเหนื่อยมากๆเลยว่า
โอ
<laughs> โอ้ยอย่ามาตอ้บสิ
อ่า
หายเหนื่อยเลยครับ เพราะว่า
ครับ
เราเห็นเราเห็นคนเนี่ยที่เป็นแฟนคลับดาวก้อยนะครับ เป็นแฟนคลับดาวก้อยเนี่ยแล้วก็ไปเฝ้า ไปซื้อหนังสือที่นู่นที่นี่ขายหมดนะครับ หรือแม้กระทั่งเขามีแฮชแท็กว่า เป็นนิยายเล่มแรกที่เขาตัดสินใจอ่าน
โอ้โห
หรือว่าไม่เคยอ่านหนังสือมาก่อนเกี่ยวก้อยเนี่ยเป็น
ครับ
นิยายเล่มแรกที่เขาอ่านเนี่ย
วันนี้วันนี้มีใครคนนั้นไหมฮะที่เพิ่งอ่านหนังสือหนังสือเล่มนี้เป็นเล่มแรกขอขอดูมือของคนที่อ่านหนังสือครั้งแรกหน่อยครับ
เออมีไหมครับ
ปกติอ่านแค่เจ็ดบรรทัดนะคะ วันนี้อ่านเริ่มทั้งเล่มได้
ใช่
เออ
แล้วเออ
ที่เหลือก็ชอบอ่านกันอยู่แล้วอ่า
ใช่หรือว่าจะสอบอยู่แล้วแต่ว่าขออ่านเกี่ยวก้อยก่อน
อ่านี่คุณ
บางคน
<laughs>
ทำให้เขาเสียคนอีกนะ
ก็
ไม่ใช่ใครเครียดใครเครียดอ่านหนังสือไงอ่า
อ่าใครเครียดใครเครียด
บางคนก็อ่านชั่วโมงครึ่งก็จบอะไรอย่างเงี้ยครับก็อ่านอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
เอออยากรู้เหมือนกันว่าอ่านมีใครอ่านจบแล้วบ้างอะครับ
มีใครอ่านจบแล้วบ้างยกมือครับ
มีโอ้โห
เฮ้ยเยอะมากเยอะมาก
โอ้โห งั้นขอไปอ่านหน่อยได้ไหมไอ้ที่อ่านจบแล้วยืน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้างหลังมาชี้นะ
ค่ะ
หลายคนหลายคนก็ไม่อยากอ่านที่จบ
เออ อ๋อเหรอ
ก็จะมีแบบค่อยๆอ่าน
เออความรู้สึกเวลาอ่านหนังสือที่เราชอบมากๆอ่ะพอใกล้จบจะแบบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเก็บไว้ก่อน
ใช่ครับก็จะมีเก็บเก็บ
ไม่อยากอ่าน
เออ
ไว้ก่อน
จบ
น่าจะมีคนแบบนั้นนะ
อย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึก happy มากครับว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยคือเราสร้างตัวละครอ่าดาวก้อยขึ้นมาเนี่ยครับแล้วก็
ครับ ครับ
มันมาถึงจุดจุดหนึ่งที่ดาวก้อยเนี่ยสามารถครองใจ พวกเราได้ครับครองใจแฟนคลับได้เนี่ยมันถือว่าเป็นความสำเร็จ ความภูมิใจลึกๆเลยความภูมิใจ ก้อนใหญ่ครับสำหรับคนคนทำงานนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ดุจดาวของเราด้วยครับตัวจริงนะฮะ
ค่ะ พี่ดิวนะคะ
อ่ะ น่าจะช่วงสุดท้ายแล้วเนาะก็ให้ทั้งสองคนแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ ฝากผลงานนิดนึงค่ะผลงานมีอะไรให้เราติดตามกันบ้าง
ทั้ง ก้อยกับดาวครับฝากผลงานให้กับแฟนๆของเราหน่อยฮะ
ค่ะ ก็ฝากเรื่องเกี่ยวก้อยนะคะ ตอนนี้ก็วางแผงแล้ว บี ที เอส บี ทู เอส ทุกสาขานะคะ ก็ไปซื้อก็ให้คุณป้าคุณแม่ทุกๆคนนะคะ ซื้อฝากได้นะคะ เป็นของฝากที่ดีเหมือนกันนะคะ
อ่าแล้วก็ให้คุณป้าบอกว่าคุณป้าเล่มนี้จิ้นนะเผื่อคุณป้าฝึกจิ้นดูอะไรเงี้ยอ่าน่ารักเป็นความสัมพันธ์น่ารัก
ฝากด้วยนะคะ
ครับโอเคขอบคุณครับเบล
ค่ะก็ฝากหนังสือเกี่ยวก้อยด้วยนะคะ บายดุจดาวทั้งสองคนค่ะ หวังว่าอ่านแล้วก็จะ
นี่
in love ไปกับพวกเรานะคะ ฝากด้วยค่ะ
โอเคครับก็ขอบคุณมากวันนี้ขอบคุณนะฮะทั้งพี่ปิงพี่ดิวครับแล้วก็น้องเบลน้องฝน
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบ <laughs>
ขอบคุณทุกเธอ
อ่ามีของที่ระลึกนะคะเล็กน้อยๆนะคะ
ที่ระลึก จากอาบุ๊กครับก็เป็นหนังสือดุจดาวเกี่ยวก้อยเนี่ยแหละครับพี่ หนังสืออะไรเล็กจากอาบุ๊กขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมงานฮอร์โมนแล้วก็นักแสดงทั้งสองคนด้วยครับเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันสักหน่อยฮะทุกคนครับมีถ่ายรูปร่วมกันเนาะ
เย้
เดี๋ยวผมผมฝากอีกนิดนึงผมฝาก
ถ่ายรูปร่วมกัน อ่ะพี่ปิงครับฝากเลยครับเชิญเลยครับ
ฮอร์โมน อี พี สิบสองกับสิบสามด้วยนะครับ
โอ้โห อี พี ที่ผ่านมานี่รุนแรงมาก
เราเราบอกเราบอกไปแล้วนะว่าดาวก้อยยังไม่จบนะฮะ
ดาวก้อยยังไม่จบ
ติดตามกันต่อไปนะคะ
อ่า
แล้วก็ อย่าคาดเดาจากหนังสือนะครับ ทีมเขียนบทเขาโหด
อ๋อ โอเคนี่ไม่ได้เป็นการ spoil นะคะ
ดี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 เออ
อี พี ล่าสุดนี่แบบว่าพีคมากนะมีคนเอาภาพ Star Wars มาคู่กันเนาะ
พีคมาก น้องออย ของเรา
Join me to the dark side
โหดมาก
โอเคถ่ายรูปใครใครถ่ายรูปครับอ๋อ
อ่ะค่ะโอกาสนี้ นะคะโอกาสนี้นะคะเรียนเชิญคุณอดิเรกราชกิจค่ะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ บี ทู เอส ฝ่ายปฏิบัติการนะคะขึ้นมามอบของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะคะให้กับทุกท่านบนเวทีนี้ด้วยนะคะ
ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับเอขอบคุณครับขอบคุณครับ นะฮะก็งานนี้ก็ต้องขอบคุณ บี ทู เอส นะฮะที่ให้สถานที่นะครับกับเราในการจัดงานครับ
ค่ะ
อ่ามอบให้คุณดิวครับ นี่
นี่แหละค่ะดุจดาวตัวจริง
นี่ครับ อ่า
ค่ะ โอเคโอกาสนี้นะคะเดี๋ยวมอบของที่ระลึกเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมีการถ่ายรูปร่วมกันสักหนึ่งรูป
ทำไมทำไมตลกอะไรอ่ะ
ทำไมคะทำไมเหรอ
ทำไมหรอ
อ๋อบอกแล้วเป็น character โกโก้กังๆแค่ถ่ายรูปก็ขำแล้ว
อ๋อเหรอโอ้ดีจังเลยอ่ะถ่ายรูปรวมทุกคนถ่ายรูปรวมกันนิดนึงครับอ่าเชิญครับเชิญครับ
แค่ถ่ายรูปก็ขำแล้ว โอเค
โอเคเรียบร้อยขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยนะคะขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ
อ่าเดี๋ยวช่วงสุดท้ายยังมีอีกนิดนึงใช่ป่ะก็คือเดี๋ยวเรื่องมีคิวคนที่เข้าคิว
จ้ะ ใช่
บัตรคิวไว้
เราได้มีการแจกบัตรคิวไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับห้าสิบท่านแรกนะคะจะได้
นะครับก็เข้าไปที่สเต็กสตาเฟ่กินไม่ใช่จะขอลายเซ็น
ไม่ใช่ ไม่ได้แจกสเต็ก
ขอลายเซ็นกับน้องเบลแล้วก็น้องฝน
ใช่
ตรงไหนเอ่ย
โอเคเดี๋ยวให้ทีมงานเราจัดสถานที่แป๊บหนึ่งนะคะทีมงานอบุ๊กสุดแข็งแกร่งของเรา
ตรงนี้เนาะโอเคครับ อ่าวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมงานนะครับขอบคุณนะฮะทั้งพี่ปิงพี่ดิวนะครับ
ค่ะ อ่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้อีกทีหนึ่งนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานด้วยครับขอบคุณมากครับแล้วก็ฝากหนังสือเกี่ยวก้อยไปด้วยวันนี้บนเวทีก็จบแล้วนะครับไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่าน้องๆที่มีบัตรคิวครับ น้องๆบัตรคิวเข้าแถวตรงกลางนี่เลยครับเอ่อ